กรุงเทพมหานคร เสนอรายการกรุงเทพวันนี้ เพื่อป้องกันและลดปัญหายาเสพติดในพื้นที่กรุงเทพ กรุงเทพมหานครได้ประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ในการจัดระเบียบสังคมรอบสถานศึกษาอย่างบูรณาการ โดยเริ่มต้นที่สถานศึกษาในระดับอุดมศึกษาครับ กรุงเทพมหานครดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล ในการแก้ไข ป้องกัน และเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด ด้วยการจัดระเบียบบ้านเช่าหรือหอพักนักศึกษาให้เป็นระเบียบ กวดขันสถานบริการต่างๆ รอบสถานศึกษา ปราบปรามการพนันทุกชนิด และสร้างการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาร่วมกับสถาบันการศึกษาอย่างจริงจังครับ โดยกำหนดพื้นที่จัดระเบียบสังคมรอบสถาบันการศึกษาในรัศมีประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ซึ่งจะดำเนินการกับผู้ค้าผู้เสพทุกรายอย่างจริงจัง จัดระเบียบบ้านเช่าหอพักนักศึกษาให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ให้เป็นแหล่งมั่วสุมอบายมุขต่างๆ และให้ขึ้นทะเบียนหอพักอย่างถูกต้องตามกฎหมาย สำหรับวิธีดำเนินการจะเน้นการพูดคุยและทำความเข้าใจกับเจ้าของสถานประกอบการและนักศึกษา ขณะที่สถานศึกษาจะมีการเก็บข้อมูลและประเมินสภาพสังคมรอบสถานศึกษา ก่อนที่จะจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป ขณะเดียวกันยังสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างกรุงเทพมหานคร และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะสถานศึกษาให้มีการทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการ รวมทั้งเดินหน้ารณรงค์ประชาสัมพันธ์ สร้างความตื่นตัวและความตระหนักในปัญหาต่างๆ เพื่อร่วมกันสร้างพื้นที่โดยรอบสถานศึกษา ให้เป็นพื้นที่สีขาวปราศจากอบายมุขทั้งปวงครับ
การที่จัดการเรื่องสถานบริการรอบๆสถานศึกษาต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะฮะมาประชุมหารือกัน แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเองก็ให้ข้อมูลในการที่ดำเนินการสถาน ประกอบการต่างๆ ที่อยู่ในรอบรอบมหาวิทยาลัยนะครับ ในส่วนที่จะทำงานด้วยกัน แล้วอนาคตอาจจะต้องมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ด้วยกันนะครับ ในเชิงรุกก็ต้องขอความเห็นจากทางหน่วยงานทางศึกษาด้วยหน่วยงานทางภาคราชการด้วยว่ามีองค์ประกอบอะไรที่จะทำด้วยกันเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักศึกษาครับ
การจัดระเบียบสังคมรอบสถานศึกษาในระดับอุดมศึกษานี้ จะเป็นการสร้างความตระหนักให้ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมถึงกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนร่วมกันสร้างความเข้มแข็ง เพื่อเป็นเกราะป้องกันอบายมุขต่างๆ โดยรอบสถานศึกษา และเป็นพื้นที่สีขาวอย่างแท้จริงครับ รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร